สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
ซีแนมไปถ่ายรายการต่อแล้วเป็นไร
โอ้ยไม่เอาไม่ถ่ายแล้ว
นี่แต่เสร็จอยู่แล้วเนี่ยเวลาจะหมดแล้วเนี่ยอีกแป๊บเดียวเดินทั่วตลาดแล้วเนี่ย
หิว ไหนบอกว่าจะมาอีกเทปนึงจะพามากินอร่อยอร่อยของเด็ดๆนี่ไม่ได้กินอะไรเลยท้องว่างหิว
โอ้หิวเป็นเด็กเลยเอางี้อยากนั่งก็นั่งถ้าตามพี่ไปได้กินของอร่อยจะตามไหม
เอาหนักๆนะ
หนักๆเลยจะตามไหม ถ้าไม่ตามก็นั่งอยู่ตรงนี้
ไม่ไป ไม่ไป
โอ้อะไม่เชื่อก็ไม่เชื่อคุณผู้ชมนะฮะก็ปล่อยเขาไปเขาไม่อยากถ่ายรายการก็เรื่องของเขา โอ้ย <laughs> น่ารักด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมวยค่ะ
ว้ายชื่อหมวยด้วยแม่ค้าน่ารักแล้วนะฮะโอ้โหดูสิครับมีกุ้ยช่ายทอดมีไส้หัวไชเท้าไส้ผักต่างๆหัวไชเท้าทรงเครื่องทำไมมันน่ากินอย่างนี้ ซีแนม มาทำอะไรเหรอ ฮะ มาทำอะไร
เหมือนมีของกิน
ก็บอกให้ตามเฮียมาแล้วเมื่อกี้บอกเป็นเด็กดื้อนอนกิ้งอยู่ตรงนั้นน่ะ
มาก็ได้
โอ้โหมันได้กินของกินเนี่ยคน
หนักแน่ๆหนักแน่ๆอันเนี้ย
อันนี้หนักแน่ฮะซีแนมต้องการของหนักใช่ไหม
โอ้ย ใช่
หัวไชเท้า
โอ้ยหนักแน่
เท้าหนักไหม
มาตึบเลย
จะเอากี่เท้า
โอ้ยเท้าเดียวก็แย่แล้ว
เดี๋ยวเข้าไปคุยกับพี่หมวยข้างในดีกว่า
ลุยเลยไปมา
ไปตามมาฮะพี่หมวยครับ
ค่ะ
นี่ฮะเห็นเมนูเยอะแยะเลยฮะมีอะไรบ้างเนี่ยอะไรบ้างเนี่ย
อะไรบ้างคะ
มีไส้เผือก หน่อไม้ มันแก้วกะหล่ำปีม่วง ข้าวเหนียว หัวไชเท้าทรงเครื่อง แล้วก็กุ้ยช่ายค่ะ
รวมแล้ว
8 ไส้
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
8 ไส้เลย
กุ้ยช่ายต้องเยอะขนาดนี้เลย
โอ้แล้วทำไมมีทอดๆด้วยพี่
แล้ว
ก็ลูกค้าบางคนอยากกินร้อนๆ
โอ้ยกิน
ก็จะทอด
อ๋อ
ร้อนๆ
ขึ้นมาแบบ
ก็สั่งทอดก็ได้
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
มองไม่เห็นแป้งเลย เห็นแต่กุ้ยช่ายแน่นๆเลย
พี่ เออใช่
จริงๆเหนียว
พี่เอากาวมาใส่
ปลูกเองมั้งคะ
ทำ
โอ้ยทำไมอ๋อ
ไมมันบางอย่างเงี้ยครับพี่
ถ้าเป็นที่อื่นแป้งมันเยอะอยู่แล้ว
แป้งแน่น
เราอยากไม่เหมือนใคร
ครับ อ่ะพี่หมวย
นะ
ผมอยากกินทอด
อ่ะ
พี่อยากกินอะไร
ได้
หนูชอบแบบไม่ทอด
งั้น
ได้
เนาะ
เอาสักทอดสักชิ้นก่อนได้ไหม
ทอดสักชิ้นไม่ทอดสักชิ้น
มาขออนุญาตครับ
เขากินอันนี้ เป็นไชเท้า
ใช้เท้าทรงเครื่อง
เป็นคนกินอะไรคลีนคลีน
กินคลีน
กินให้หมดเกลี้ยงสะอาด
เอาละฮะซีแนมครับพี่หมวยครับเรายกให้เมนูกุ้ยช่ายและกุ้ยช่ายทอดเป็นเมนูอร่อยติดตลาดสุดยอด
มา ค่ะ อร่อย ติดตลาดดีงามพระรามห้ามากๆเฮ้ย
นี่ชอบคำนี้เลยวันนี้ขอบคุณพี่หมวยนะฮะ
มา ขอบคุณพี่หมวยค่ะ
เฮียครับขอบคุณครับเฮียครับ
ขอบคุณ
ลุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงครับสวัสดีค่ะ
เห็นเขาบอกขึ้นชื่อมากเลยนี่ขนมตาขายดีมากตะโก้ป่ะฮะ
เดี๋ยวนะ โอ๊ย หลายอย่างมากเลย
อ๋อนี่ตะโก้ฮะที่นี่ก็เป็น
อ๋อ
เรียกว่าตะโก้นี่เป็นนางเอกประจำร้านเลย
นางเอกประจำร้านเลยเป็นอ้ำพัชราภาประจำร้าน
ถูกต้องถามพี่กันพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อลุงก็เรียกว่าลุงสุทัศน์
เขาเรียก ลุงสุทัศน์เห็นบอกนางเอกนี่ตะโก้
เลยเนาะ ต้
ครับ
โดนซะหน่อยนะ
องโดนนะ
อ่า
ลุงสุทัศน์ครับผมขอโดนตะโก้ซะหน่อยนะฮะ
ต้องชิม
ได้เลยชิมไหม
แล้วตะโก้นี่คือมี
ขายยังฮะชิมหน่อยชิมหน่อยฮะ
หน้าอะไรไหมหรือว่ามันเหมือนกันคะ
ลองชิม ทำด้วยกันหลายอย่างนะมีเผือกมีแห้วมีข้าวโพดมีสาคูคุณชอบอะไร
มีหลายหน้า โอ้
เออ
แห้ว
เขาชอบเผือก
อ่า
มา เผือกนะครับงั้นขออนุญาตชิมหน่อยนะฮะงั้นเดี๋ยวฝากลุงทัศน์เป็นพิธีกรหน่อยครับ
<laughs>
ครับผมนะฮะเอาละฮะคุณซีแนมครับ นะฮะชิมหน่อยซีแนมมา
ลูกค้ามาไม่หยุดเลยนะ
ซีแนมมา ผมได้แล้วหนึ่งอันนะฮะหนมจ่ามงกุฎครับ
ครับ
นี่ฮะนี่ฮะหนมจ่ามงกุฎครับ
ค้างไว้ค้างไว้
นี่ดู โอ้
โอ้จับภาพด่วน
เอาละครับขอบคุณลุงสุทัศน์นะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับ
อร่อยและใจดี
ครับผม
แล้วจะมาอีกมาเอาของฟรีป่ะ
เฮ้ยมาอุดหนุน
โอเคมาอุดหนุน
ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ความอร่อยไม่หมดนะฮะไปลุยกันต่อครับ
ยัง เฮ้ย
เอางี้ด้วย
เฮ้ย
ข้าวหลามน่ากินไหม
ข้าวเหนียวเลยเหรอ
เอาสิ
นี่ม้วนท้องไปหมดแล้วนะ
ข้าวหลามได้กินได้ไงนะ ปกติเวลาคุณกินข้าวหลามกินไหนหนองมนปะ
กระบอก
หนองมนปะ
ก็หนองโมนอะไรอย่างงี้
เดี๋ยว
ฮะ
ไปกินข้าวหลามที่ไหนอะ
ในกระบอก แล้วข้าวหลามไม่ได้อยู่ในกระบอกเหรอ
ก็รู้แต่หนองมนเขาดังนี่ไงนี่เขาขายตรงเนี้ย
อ๋อหนูไม่ตอบว่า
พี่ครับ ข้าวหลามขายไงครับพี่
ปลาครับ
นะ
ป้ายมีครับ
เฮ้ยคุณ ปลา
เฮ้ย
มันไปอยู่ในกระบอกได้ไง
ร้านนี้เลยช่อนกระบอกมันไม่ใช่ข้าวหลามจริงเหรอครับ
ช่อนกระบอก
ใช่ครับ มันเป็นปลาเผาอยู่ในกระบอกไม้ไผ่
ปลาเผาในกระบอกไม้ไผ่
เฮ้ยพี่ได้ไอเดียมาได้ยังไงเก๋มากเลยอ่ะ
มีคนทำให้ทาน
อ๋อต่างจังหวัด
ที่ ที่จังหวัดเชียงราย
ค่ะ
ครับ
แต่เขาทำแบบพื้นบ้านธรรมดาเอาปลาเนี่ยก็ใส่กระบอกตัดไม้ไผ่สดๆแล้วก็ใส่แล้วก็เผา
ครับ
อ๋อรอ
อ๋อ
แล้วน้ำจิ้มก็เป็นเหมือนบ้านๆธรรมดา
ค่ะ
เอาแล้ว
พี่พูดมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
อยากลองชิมดูซะแล้วฮะ
หนูต้องซิมซะแล้ว
เอาซะหน่อยฮะ
เอาในกระบอกเลยไหมร้อนๆไหม
ยังไงดีฮะผมจะชิมอันไหนได้บ้างฮะพี่เอพี่อ้อครับ
มูวามชิมอันไหนได้บ้างคะพี่เอพี่
ผ่าปลาชิมได้เลยครับ
อันนี้เลยเหรอนี่พี่เอจะทำให้เรา
เอาละฮะ โอ้โห
เป็นไงบ้างครับ
ดีงามพระรามห้าคุณ
ก้างไหมก้างมีไหม
ไม่มี
ไม่มีก้างปลาช่อนนี่จะขึ้นชื่อไม่มีก้าง เมนูปลาช่อนในกระบอกไม้ไผ่ที่เรียกว่าช่อนกระบอกนะฮะที่ร้านของพี่เอแล้วก็พี่อ้อเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ได้แล้ว
น้ำจิ้ม2อย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มพริกแห้ง
ค่ะ
ถือว่าเป็นเมนูอร่อย
อร่อย
ติดตลาดสุดยอดจริงๆครับ
ติดตลา ด โอ้
โอ้โห
ย
เรียกว่าสุดยอดมากเลยนะฮะสำหรับ
ขออีก 2 สัปดาห์ได้ไหมตลาดเนี้ย
โอ้โห
มันอร่อยมากมันเยอะมันดีจริงๆเฮ้ย
หมดเวลาของเราแล้วล่ะสิวันนี้ก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการติดตามนะฮะแล้วต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ไอซ์เบิร์กผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายทุกวัยครับ
ต้อง ค่ะ ค่ะ ไฮแคลเซียมพลัสเพื่อกระดูกที่ดีของคุณค่ะ
และต้องขอบคุณด้วยนะฮะสถานที่แห่งนี้นะครับตลาดสดพระราม
พระรามห้าเทปหน้าเราจะไปตลาดไหนไปชิมที่ไหนไปช็อปอะไรต้องติดตามนะคะทุกวันศุกร์บ่าย
5
3:30 นทางททบ 5 แห่งนี้กับรายการ
ติดตลาดวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับแอคอาร์ตเลยแอคอาร์ตแอคอาร์ต
ติดตลาด สวัสดีค่ะ
เอาหมุนหมุนหมุนเออหมุนไปหมุน หมุนไป เออหมุนหมุน
พี่ครับกล้องต้องหมุนครับพี่
กล้องต้องหมุนดิ
จะทำไหมงานจะทำไหม
กล้องหมุน
ทำครับ
ไปเดินไป
เดินไปอะฮะ
ไป
ครับผม
ไปไปหมุนไป
โอ้ช่างกล้องดุด้วย